สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นะฮะอีกคลิปวิดีโอหนึ่งกับรถศุภเดชนะฮะที่ บอกได้เลยว่าเดี๋ยวอาร์มจะขออนุญาตถ่ายเฉพาะหลังคาที่เป็นกระแสหลายคนอยากเห็นนะเพราะว่างาน ภายในยังไม่เรียบร้อยเต็มที่ก็คืออยู่ในช่วงที่ปรับปรุงกันอยู่ นะครับมาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ มาดูหน้ารถก่อนเดี๋ยว ไอ้หนูมานี่ เฮ้ย มันยังไงหมายถึงว่าพี่ดูเผินตรงนี้มันเป็นเหมือนของยี่ห้อฟอร์ดไหมตรงกลาง
ใช่อันนี้ออกแบบใช่ผมเป็นคนวาดใช่อันนี้ผมเป็นคนวาดขึ้นมา
ออกแบบ แล้วเราก็ยกไฟของอันนี้ของรถยี่ห้ออะไรนะลืมละ
หาว่าวอะไรเนี่ยครับ
ไฟฟ้าสักอย่างเลยเนาะ
ใช่ครับ
ลืมชื่อ
ใช่ผมก็มาแป้ง
ไปเบิกศูนย์มาเลยไหม
ผมไปเดินซื้อมือสองมาใช่ประมาณ10,000
โอ้โห
กว่าบาท10,000 กว่าบาทแล้วผมมาแปลงระบบไฟเอง
ให้มันเป็นระบบไฟกับใช้มันได้ใช้กับรถบัสได้
ใช่เพราะผมไม่ได้ต่อไฟ12ไม่ได้ผ่านดีเลยผมเข้า24เลย ผมต่อ24เข้าใช้ไฟระบบรถบัสได้เลย
ก็คือใช้ได้ปกติเลย
ใช้ได้ปกติครับ
แล้วหลอดไฟอ่ะ
ติดหมดแล้ว
หลอดไฟ เหรอ
ใช่ติดหมด
ไฟสว่างดีไหมไหน
สว่างกว่าคันนู้นนี่ครับ
ขอชมสว่างกับ <laughs> อันนี้ไฟห้างเลยนะ ฮะเดี๋ยว ขอชมหลอดไฟโอ้โหเดี๋ยวอันนี้ไฟรีเหรอ
นี่ไฟต่ำใช่
อันนี้ไม่อันนี้คือไฟแบบไฟเปิดปกติวิ่งกลางคืนไหมหรือไฟรี
เดี๋ยวไฟถ้าเป็นไฟอันนี้ไฟกลางคืนคือไฟหรี่ใช่
อันนี้คือไฟหรี่เนาะเปิดไฟที่ไฟต่ำไฟ
ไฟต่ำ
อ๋อนี่ไงเพื่อน นะฮะ
อันนี้สองหลอดแล้วก็ไฟสูงกว่าหลอดนี้
อ๋อ
แล้วไฟเลี้ยวอยู่นี่
มันก็หล่อมาอีกเป็นแบบนะ เฮ้ยสวยอ่ะ สวยสวยสวย อ๋อนะติดทั้งแถบเลยเป็นกระพริบช้าอันนี้ก็เป็นกระพริบสลับกัน
ใช่ครับเป็นกระพริบช้า เขาชอบกระพริบช้าผมไม่ชอบกระพริบไว
อ๋อ กระพริบช้านี่มันดีมันเห็นชัดเจน
ใช่
บางทีเร็วเกินไปก็
มองไม่รู้เรื่อง
<laughs> มองไม่โอเคนะ โอ้โหแค่ กระจังหน้าแค่หน้ากากก็กินขาดแล้วนะ เป็นการผสมผสานรถ2ยี่ห้อ นะ3ยี่ห้อเข้าด้วยกัน รถยี่ห้ออีซูหน้ากากตรงกลางยี่ห้อฟอร์ดแล้วก็ ไฟตายี่ห้อรถไฟฟ้ารถ
ไฟฟ้า
นั่นแหละ แม่ ปะ
คุณโหนกว่าผมก็ได้มาจากคันนู้นแหละได้จากเขาเคยวาด
แต่ว่า ปกติมันจะมี ของตัวของแต่งแต่นี้ยังไม่ได้ขึ้นเนาะ
ไม่ได้ขึ้นใช่
ยังอยู่นะฮะไอชมภายในการเปิดไฟมาเลยครับอ่ะ แต่ว่าห้องคนขับยังไม่เสร็จนะยังอยู่ในช่วงการปรับปรุง อาบอกว่าขอเหอะขอได้มาแล้วได้มากรุงเทพแล้ว อ่ะเปิดไฟมาเลย
อันนี้แบบอะไร
นะฮะไม่มีใครเหมือนในประเทศไทย แล้วบอกได้เลยว่าไม่มีอู่ไหนอยากจะทำแบบนี้หรอกผมว่านะ <laughs> โอ้โห ดู เอา ดูเข้าไป โอ้โห
กล่องยังไม่ร้อยที่จริงไฟมันจะสวยกว่านี้ครับ
โอ้โห
ปกติไฟจะสวยกว่านี้
เฮ้ยตัวจริงสวยมาก
นี่ที่จริงมันจะสวยกว่านี้แต่ผมเพิ่งถอด
ฮะ
memory ออกใช่ผมจะเอา memory ไปเซ็ตไง
โอ้โห เฮ้ยเคยเห็นแต่ในรีวิวของไอพี่ป้อมถ่ายนะ
ใช่ใช่ที่จริงเกือบเต็มมันจะเป็นอย่างนั้นเลยแต่ผมเพิ่งเอา memory ไปเซตเพิ่ม
memory หมายถึงว่า
ผมไม่ต้องผมต้อง Data ข้อมูลลงไปใช่
มันมี ต้องเอาข้อมูลใส่ใน memory แล้วก็ memory มาเล่น
มาเล่นกล่องใช่
มันจะมี step วิ่ง
ใช่
อ๋อแล้วนี่มีไหมมี step ไหม
ตอนนี้คือยังมีไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันเป็น memory กล่องที่มันมีอยู่แล้วใช่
โอ้ยไฮโซว่ะแม่ง โอ้โห คือไม่ต้องมีลวดลายดูอ่ะ โอ้ โห เฮ้ย โอ้โห บอกคือในวิดีโอมันอาจจะไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าตัวจริงเนี่ยมันล้ำมากเพื่อน
ใช่อันเดี๋ยวมันจะพอผมมาจะทำให้มันเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์เพราะระบบใหญ่อย่างเงี้ย มันทำเชื่อมต่อโทรศัพท์ยากมาก เพราะว่ามันกล่องมันต้องใช้กล่องที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ผมยังหาวิธีอยู่
โอ้โห
กำลังวิจัยอยู่ด้วยวิจัยไปด้วย
โอ้โห
ถ้าเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มันจะดีนะมันจะสวย
ดูเปลี่ยนไฟละ
ใช่เนี่ยมันจะพอมีโหมดอยู่
อุ้ยเป็นชมพู ลูกค้านั่งไปนี่แบบ
ใช่แล้วมันไฟมันจะไม่แยงตาเยอะไอ้เรื่องเนี้ยใช่ถ้าเปิดตอนคือเปิดอะไรมันก็ไม่ได้ถึงกับแยงตา
โหก็คือคล้ายๆก็กัดเป็นลายเขาเรียกว่ารังผึ้งไหม
ใช่ครับตัดเป็นรังผึ้ง อันนี้เหมือน
นะฮะเป็นหกเหลี่ยม
รู้สึกไม้เนี่ยจะ5 ชั้น
ไม้นี่5 ชั้น
5 แผ่นเลยครับหนาเตอะเลยโอ้มันซ้อนหลายอย่างมากมีร่องไฟมีรองมีชิ้นนี้มีชิ้นนี้แล้วก็มีอะคริลิกตรงนี้เป็นสีขาวเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู
อันนี้ก็มีไฟอีก
มีครับเป็นไฟขาวเวลาตอนเพราะว่าคันนี้ถ้าสังเกตนอกจากไฟปิงปองก็ไม่มีไฟขาวอะไรอีกแล้ว
โอ้ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะผมจะใช้ไฟรังผึ้งเลย
ครับ อ่ะ
จะไม่มีดวงจะไม่มีอะไรเลย
ครับจัดมาเลยครับโอ้โห โอ้โห อ้าวโอ้โห โอ้สวยสวยสวย อุ้ยสวยมากเลย โอ้โหพอตัดสีขาวแล้วมัน
ใช่จะลงตัว
อันนี้เราปิดสีขาวเอ้ยไม่ใช่เราเปิดสีขาวแล้วปิดตรงกลางได้ไหม
เปิดขาว ปิดได้ครับ
ก็ได้ใช่ไหม
ปิดได้ครับแยกหมด
อ่ะขอดูสิโอ้โห สวยมากเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมขออนุญาตแบบอุทานแบบบ้านนอกแบบคือเราไม่เคยเห็นโอ้โห
แต่อันนี้คันน่าจะคันแรกในประเทศนะแต่
คันแรกเลยและคันเดียว ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะ คือไม่ใช่มีแต่คนชอบนะแต่งานช่างมันหนักมาก
ใช่ ใช่แต่ว่าเห็นพี่ป้อมจะมีออกแบบลายใหม่อยู่นะต้องรอดูรถเขาเอง
โอ้โหนะ โอ้โหโมเดิร์นบัส
ใช่เพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วก็
มันเอาอย่างนี้พี่ว่ามันต้องมีคนถามแล้วเวลา service แบบสมมติไฟตรงช่องเนี้ยอะสมมติว่า
พังใช่ไหม
มันติดเนี้ยสมมติมันต้องมีอายุเนาะ
ใช่มีอายุ
เราก็แก้แค่ตรงนี้
แก้แค่ตรงนี้ครับสมมติตรงนี้ช็อตปุ๊บแงะนี่ออกเปลี่ยนหลอดตรงนี้ใหม่เนี่ยสองข้างพวกผมต่อไว้ข้างหนึ่งกับครึ่งหนึ่งแล้วมันจะเป็น Data ข้างละครึ่ง
คือเราวางแผนการ
ซ่อมไว้หมดแล้ว
ซ่อมให้หมดแล้ว
ใช่พี่ป้อมเขาออกแบบให้มาปุ๊บก็งัดฝานี้เปิดออกมาก็ซ่อมได้เลย
โอ้
ใช่เพราะฝานี้ไม่ได้หยอดกาวพี่ป้อมทำแน่นพอดีเป๊ะ ไม่มีหยอดกาวเลยเพราะใช้งัดเอางัดก็หลุดแล้วแต่แน่นด้วย
ไม่หยอดกาวด้วย
ไม่ได้ไอฝาเนี่ยฝาดำเนี่ย
ครับ
ไม่มีหยอดกาวเลย มันแน่นแน่นแบบแน่นมาก
โอ
พี่ป้อมมาออกแบบพอดี
้
แต่ตรงนี้พอดีเลย
แล้ว นะหิ้งเป็นยังไงเขาเรียกว่ามีไฟวิ่งไหม
เป็นอันนี้ยังเป็นไฟธรรมดาอยู่
ไฟธรรมดาอยู่โอ้มันไม่ต้องวิ่งแล้ว
ใช่ ใช่เพราะนี้ก็เยอะแล้ว
โอ้แค่นี้ก็ล้ำแล้ว
เยอะ
ดูนะเพื่อนดูดิ นะฮะ โอ้ไฟเทคโอ้โห
ไฟเทค
ขอโทษนะแต่งมาขนาดนี้คือ
วิ่งโรงงาน
วิ่งโรงงานแม่ง
เนี่ยลองสังเกตเบาะเนี่ยเบาะยังไม่เหมือนใคร
โง่
บอก รอยคัดลงขลามตัดนี่ผมได้มาจากรถตู้
โห
ให้ช่างร้านบอก ไปดูผมจำชื่อแล้วไม่ร้านอะไรแต่ร้านเก่าแก่เนี่ยต้องถามพ่อ
อืม
เป็นร้านทำแรก
อันนี้คือเอารถตู้เข้ามาผสมผสานด้วย
ๆใช่ครับเอาเบาะรถตู้มาทำเขาเห็นหัวมิกกี้เมาส์
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าอยากผมอยากได้วันนี้เขาทำให้
อืมปั้นให้ใหม่แบบนี้ก็เข้า โอ้ด้านข้างยังกัดอะคริลิกอยู่ว่ะ
ใช่ครับเป็น USB พี่ป้อมทำให้
ไม่ใช่ USB นะโอเคแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับแล้วก็มีไฟสองพื้นด้วย
อ่ะขอชมสิ
ผมดู
ไหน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 
ตอนนี้เจ้าของรถยังจำสวิตช์เองไม่ได้เลย
เจ้า <laughs> เจ้าของยังจำสวิตช์ไม่ได้เลย
ผมไล่ เยอะเกินผมไล่แล้ว
คือเจ้าของไม่ได้ขับคันนี้เจ้าของขับคันโน้นนะคันนี้คือลูกน้องเขา โอ้ โอ้ เอาระหว่างนี้มาดูงานคอนโซลเพื่อน เฮ้ย
ติดยังครับ
ยัง
น่าจะอันนู้น
โอ้
เปิดคำว่า USB ครับ
โหนี่หิ้งล้ำมากอันนี้คือไม่ใช่ชั้นล่างนะ หิ้งชั้นบนเพื่อนดูสิ
ติดไหม
เป็นซาวทีวีมาแล้วก็มีห้องตรงนี้อีกทีหนึ่งยังไม่ได้เดินระบบไฟนะ
นี่มันไฟลำโพง
โอ้โห
นี่ไฟลำโพง
ผมว่างานนี้ออกไปอะ
เยอะเกิน
นะฮะก๊อปปี้กันได้เลยนะครับเป็นต้นแบบความสวยงามมาก
มีป่ะตรงนี้
นะไม่เปิดที่ไหน เปิดที่นี่ที่เดียวนี่ก็เป็นหิ้งเก็บของสวยสวยสวย นะฮะเหมือนอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งอะนั่งรถคันนี้
ถ้าไม่ติดแสดงว่าผมต้องไล่ระบบไฟเพิ่ม
ฮะ
ผมต้องไล่ระบบไฟ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันรถอยู่ในช่วงการ
ใช่
service กำลัง
เจ้าของจำสวิตช์ไม่ได้
แสดงว่าตรงเนี้ยมันจะมีไฟ
ใช่เป็น มีไฟแล้วก็มีไฟสองพื้นอีก
ส่องคือตรงนี้
ใช่ครับ
ไม่ใช่จากได้อย่างเงี้ยโอ้
ลงมาเป็นไอโบ
อ๋อ มันให้อารมณ์เหมือนพวกโรงแรมเนาะเป็นไฟส่องพื้น
ใช่ใช่ก็ได้มาจากรถตู้ครับรถตู้ทำ ให้พี่ป้อมดูเขาเลยทำ
เดี๋ยวแล้วพื้นนี่ทำไม คิดอะไรอยู่ทำไมใช้ไอเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ตีเป็ด ก็มันทำดูแลง่ายครับแต่เดี๋ยวมันจะมีผ้ายางปูอีก
ผ้ายางปูอีกรอบหนึ่ง
ใช่แต่ผมยังไม่ใส่
ส่วนมากไปเราจะเห็นเป็นผ้าปูเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมมีผ้าปูอีก
ธรรมดา
แต่นี่ผมคือมันทนนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันทนทำความสะอาดง่าย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคนี่โอ้ยังช่องแอร์ก็ยัง เป็นอันนี้ เอาแค่นี้ก็พอแล้วเอาใครที่จะอยากจะทำตามนะเอาแค่นี้ก็ อันนี้ก็มีไฟวิ่งเหมือนกันไหม
อันนี้จะเป็นธรรมดาครับใช่สุดแค่นี้เพราะว่ากล่องมันไหวแค่นี้
ฮะ อ๋อกล่องไว้แค่นี้
ผม ใช่ผมเลยบอกไอ้ตรงนี้พี่ป้องใส่เป็นไอบูไป
ใช้กล่องกี่ตัว
ใบเดียวแล้ว
ใบเดียว
ใช่แต่ว่าเอาคุมอยู่
โล
ผมใช้ใบเดียวเอง
โอ้
แต่ว่า switching ใช้2ตัว ที่เสียบกับหม้อแปลงตัวใหญ่เลย5 โวลต์2 ตัว
แค่หลังคา
60 แอมป์2ตัว
โอ้โหกินไฟมาก
เป็น 120กินไฟครับกินไฟ
โอ้โห
ผมเอาเหลือไว้ก่อนด้วยเพราะว่าเหลือดีกว่าขาด พวกไฟพวกเนี้ยใช่แต่ก็กินนะเอาเรื่องเลย
อ๋อ น้องอายุ17แต่ว่ามีความสามารถมีความรู้เก่งมาก นะฮะ โอ้โห
อันนี้ผมเก็บงานอยู่ใช่
เนี่ยฮะ
งานทำจน
เอาเวลามาศึกษาความรู้ต่อจากพ่อ โอ้โหเก่งเก่งเก่ง
เนี่ยมีไฟตามบันไดพี่ป้อมทำให้เนี่ยไฟเนี้ยมีไฟ
อันนี้ก็ยังมีไฟอยู่อ่ะ
มีไฟครับ
โอ
มีไฟไอ้บู
้
กัดเป็นลายหินอ่อนให้
กัดไปอะไรเหรอตรงกลางก็มีไฟ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวไปดูข้างล่าง
โหไปดูข้างล่างดีกว่าแค่หลังคาก็
เดี๋ยวลงมาดูก่อนเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดไฟ
กินขาดเราลงไปข้างล่างกันยาวๆเพื่อนๆโอ้โห
ไล่ระบบไฟอยู่ข้างล่างอาจจะยังไม่ติด
ข้างล่างตัวนี้ก็เป็นโมเดล รถบัส
ใช่เป็นโมเดลรถอันนี้เพิ่งซื้อมาแล้วก็จะมีข้างหน้าคือตอนเด็กๆผมเล่นแล้วผมชนะเพื่อนผมก็กินเพื่อนมา ไอ้รถเหล็กอยู่ข้างหน้าไอ้พวกข้างหน้าเป็นโซนที่ผมกินมา
อ๋อ แหม่
ตอนเด็กๆใช่
ทุกอย่างนี่มีที่มาที่ไปเนาะมีประวัติ
มีประวัติหมด
โอ้
นี่ก็เป็นให้นอนเลยใช่
ห้อง เอ้าอันนี้
เป็นแอร์24
แอร์แยกต่างหากอ๋อ
ใช่ให้คนขับนอน
หมายถึงว่าไม่ต้องไปเสียบปลั๊ก
ไม่ต้องเสียบปลั๊กใช้24
ก็ ใช้แบตได้เลย
ใช่ถ้าแบบสมมุติจอดรอลูกค้าแบบสัก2-3 ชั่วโมงเงี้ยใช้ตัวเนี้ยโอเคอยู่ มันเปิด อยู่ได้2-3 ชั่วโมงถ้าแบตไม่มีแบตเพิ่มนะใช้แบต2ลูก
มันดู
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นผ้าสีดำโอ้ดำหมดเลยเหรอ
ใช่อันนี้ผมยังเปิดไม่เต็มใช่ผมเน้นดำหมดคุมโทนดำเพราะตอนเปิดไฟออกมามันก็เยอะแล้ว
โอ้
ใช่ เดี๋ยวลองไปเปิดไฟให้
สวยสวย ได้ครับได้ครับโอ้อันนี้เหมือนนั่งมอง ท้องฟ้าเพื่อนที่มีแสงดาวระยิบระยับ ดูสิ โอ้ หลังคานี่ก็คือเป็นการกัดอะคริลิกเหมือนทั่วไปเหมือนรถบัสเราแต่ว่า โทนหนังที่หุ้มจะเป็นโทนสีดำนะฮะนี่เปิดไฟละ เป็นอะคริลิกแผ่นใหญ่แผ่นเดียวคล้ายๆรถตู้เหมือนตรงกลางฮะเป็นอะคริลิกแผ่นเดียวใหญ่เลย นี่ฮะโทนดำอย่างกับช่องแอร์ก็จะยังมาโทนดำนะแล้วก็มีไฟปิงปองตรงนี้ ผ้าแล้วก็หุ้ม นะฮะนี่ก็จะเป็นซาว หน้าซาวด้านหน้า อ๋อ โอ้เป็นการศึกษาดูงานที่
ผมหาสวิตช์เพิ่ม
สวยสวยสวย แม่เจ้าของยังหาสวิตช์ไม่เจอ เจ้าของบอกว่ากูงงมากสวิตช์มันเยอะ <laughs> ปุ่มนั้นปุ่มนี้ยังหาไม่เจอยังรถยังปรับปรุงอยู่นะ อ๋ออันนี้ก็เป็นโต๊ะนะฮะทั่วไปเป็นโต๊ะเป็นเบาะนั่ง3คู่โอ้โห นี่รถวิ่งโรงงานนะ นี่มันจะล้ำไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้อยากให้ไปวิ่งโชว์ตัวนะพูดถึงการแต่งที่ล้ำขนาดเนี้ยนะใครอยากเหมาก็ติดต่อ รถบ้านนี้ได้นะครับ โอ้ สุดยอดมากบอกเลย ไม่รู้จะพูดคำไหน นี่ก็ถัดมานี่ก็เป็นไฟ ตู้ ติดไหม
เดี๋ยวมันมีอีกแต่ผมยังหาตัวไม่เจอ
อ๋อ
มันเยอะเยอะมากครับ
ไหน present ห้องน้ำจะเข้ายังไงเนี่ยฮะ
ก็เปิดเลยไง
ฮะ อ๋อเป็นสไลด์
เป็นสไลด์ครับใช่อันนี้ห้องน้ำ เป็นตู้โชว์
อ๋อ เดี๋ยว รถ
ตู้โชว์เฉย
มันกดได้จริงไหม
ยังไม่จริงครับไม่จริงมันเป็นตู้โชว์
คืออ๋อเป็นบานสไลด์แล้วก็ตรงนี้ก็คือทำเป็นแบบโชว์
ใช่ ใช่แล้วก็มีไฟ
โอ้เหมือนมากแล้วอยู่ในตู้นี่คือของจริงหรือของ
เป็นขวดจริงที่เจาะน้ำออก เจาะตูดออก
อ๋อ พี่ป้อมนี่แก เหมือนหัวแกไปอีกโลกหนึ่ง
ใช่คืออันเนี้ยผมให้โจทย์พ่อให้โจทย์ว่าอยากได้ตู้โชว์กดน้ำ
ครับ ไม่ซ้ำใครแบบนี้ไหม
ซ้ำใครใช่อยากได้ตู้โชว์แบบนั้นเอาตู้ญี่ปุ่นให้ดู เอาภาพตู้ญี่ปุ่นให้ดูพี่ป้อมก็ดูก็ดีไซน์มาให้
คือเพื่อนเอาแบบ
แล้วก็มีกิมมี่เนี่ยเหมือนเลย
มีข้างล่างเก็บรายละเอียดมากแล้วก็มีที่หยอดเหรียญแล้วแม่งของหยอดจริงได้ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ มันหยอดจริงก็หยอดไป
ไม่ใช่เหมือนแบบเอาตัวที่หยอดจริงมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
เอาตัวที่หยอดจริงมาใส่เลยครับอันนี้ก็กดจริง
โอ้โห โอ้โห คือลูกค้ามาเนี่ยแบบมีความสงสัยแบบเอ๊ะรถอันนี้มองอันนั้น
งงแต่ว่าไอ ชอบไอพวกกระแดงชอบกระเบื้อง
มันเช็ดง่ายด้วยแหละเช็ดง่ายปัดๆเอา
เป็นง่าย
โอ้โห นอกจากว่าลวดลายอันนี้ก็คือเป็น
ภาคต่อครับ
อันนี้ภาคต่อจากคันนั้น
ใช่ครับอันนี้เป็นภาคต่อคือเป็นเรื่อง MS Ghost นะข้างหลัง
ครับ
อันนี้จะเป็นภาคต่อต้นๆหรือว่าอันนี้เป็นเรื่องเก่า
เรื่องเก่า
ใช่ผสมกับเรื่องใหม่ตรงนู้นแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วจะเป็น
อ๋อ
MS Ghost เป็นภาคต่อจากอันนี้เพิ่งมาเพิ่งได้ปีกว่าๆครับเรื่องนี้
อ๋อ
ใช้ภาคต่อจาก การ์ตูนพ่อ
โอ้ลวดลายก็ไม่เหมือนใคร
กัน
เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
อันนี้เหรอ
ใช่มีไหมเพราะมันไม่เหมือนมันไม่มีใครเหมือนด้วย
แต่ผมเห็นพ่อตั้งชื่อไปเซเว่นอัพเพราะมันเป็นเลข7
เซเว่นอัพ
ใช่
เออว่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ เซเว่นอัพเออเหมือนเลข7นอนไหม
ใช่ครับคล้ายๆเป็นเลข7เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นเลข7 เลย
อ่าอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ตึ๊ดตึ๊ด เออว่ะ เออ เซเว่น โอ้โห
เหมือนมันจะได้แรงบันดาลใจจากคันนี้ แล้วผมก็วาดเพิ่ม อันนี้พ่อให้ผมออกแบบ
คิดว่าภายในคันนี้ จะให้เหมือนกันไหม
น่าจะไม่เหมือนคันนี้อาจจะสู้คันนู้นไม่ได้ใช่เพราะผมยังอาจจะรักษาความเป็นของเก่าไว้อยู่บ้างจะไม่ทำอะไรทั้งหมด
สุดท้ายละเครื่องยนต์เป็นยังไง
เครื่องยนต์คันนี้เป็นป๊าเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
อันนี้เป็น WG ครับอีซูใช่คันนี้
อ๋อเป็นอีซู อ๋อ
พ่อเห็นพ่อผมเป็นคนแปลงคนแรกๆเลยนะแปลงเป็นจากความเร็วปั๊มสายอันนี้เป็น 6WG
แสดงว่าตัวนี้เห็นคนนิยมใช้กันเยอะมาก
พ่อป๊าเป็นคนแปลงแรกๆเลยป่ะ
ใช่
คนแรกเลยนะ
คนแรก
คนแรกเลย
คนแรก
คนแรกเลยดีกว่าพี่เพราะสมัยก่อนเครื่องมันขายไม่แพงสมัยผม
คนแรก ที่ลองใช้ คือเครื่องมามันเป็นเครื่อง test จนทุบฝามามันเป็นเครื่อง test ของอีซูเป็นเครื่องความเร็ว
ใช่ไม่เคยใช้งาน
เครื่องไม่เคยใช้งานนะตอนซื้อมา
อันนี้ผม
แล้วเขามาเจาะประตู ตอนแรกเขาไม่ได้เจาะ ตอนรุ่นแรกเขาจะ
ทุบก่อน
ถอดชุดปั๊มความเร็วออกแล้วเอาปั๊มธรรมดาใส่ แล้วก็ ก็ ส่วนหัวฉีดก็ถอดเข็มออก
ถอดเข็มออกด้วย
ถอดเข็มเข็มเป็นตัวชักอ่ะเวลา
ครับ
ชักสั่งไฟเข้าแล้วเพื่อให้สั่งฉีดไว้ฉีด
ไฟเข้า สั่ งฉีดไว้ฉีดเนี่ย ชักเข็มออกแต่เนี้ยมาใช้ไปเนี่ย มันกินน้ำมัน เพราะว่า
โอ้ WG ได้กินอยู่นะ
ใช่มันกินตอนแรกมันกินน้ำมันมากเลยควันดำวิ่งไม่ออก
กิน
เพราะหัวฉีดไม่ได้หัวฉีดมันคือปั๊มแรงดันมันดันไม่พอ
มันดันไม่พอมันไม่เหมือนปั๊มความเร็ว
ไม่เป็นฝอยหัวมันเยอะคือผมใหญ่มันไม่เป็นฝอย
ครับ
มันเป็นน้ำ
ครับ
พอไปน้ำแล้วควันมันจะดำนี้ก็เลยมาเจาะหัวฉีดใหม่ เจาะเปลี่ยนเป็นหัวฉีดเป็น 6WF 3
แต่เครื่องเป็น 6WG
G
ใช่
หัวฉีดเป็น 6WF
ใช่เนี่ยคนนี้เป็นคนแปลงแรกๆเลย คนแรกๆเลย เพราะสมัยนั้นเครื่องไม่แพงเลย
แต่ไม่มี
แล้วปั๊มก็เปลี่ยน
เป็น
เปลี่ยนปั๊ม
F ใช่ปะ
ปั๊ม500คือนี้500 520
แล้วสรุปตอนนี้มันเป็นกี่แรงม้า
520
520
ก็วางโบด้วยนี่ใช่ปะที่สนใจแล้ว
520
520
520แรงม้า นี่ถ้าเกิดว่าไม่มานั่งคุยแล้วก็เอา 6WG เนาะไม่รู้ไส้ใน อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือคนมานิยมสูตรนี้กันเยอะไหมครับ
เยอะนะเมื่อก่อนเยอะเยอะเยอะอยู่นะเพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างสวย
เยอะเยอะครับเดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยวนี้เยอะมากเลย ใช่เครื่องมันสวย
แต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่จะไปเล่นเป็น common rail หมดแล้ว เล่นตัวนี้แต่ว่าเป็น common rail
เล่นเล่น
เพราะว่ากล่อง
เล่นตามระบบเดิมของมัน
อะไรเราสามารถทำได้แล้วกล่อง
สมัยนั้นทำไม่ได้
แมปได้อะไรได้
สมัยนั้นเราทำไม่ได้
แล้วถ้าเกิดว่าเทียบตัวนี้นะ 6WG เนี่ย กับ 6UZ ตอนนี้ที่กำลังมารถมีรถบ้านใหญ่เปลี่ยนไปละ10กว่าคัน
อืม โอเคครับใช่ไหม
ครับรถบ้านใหญ่ ยก 6UZ ใส่เลยเพราะมันประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันใช่
รวมทั้งเพื่อนอาร์มก็ใช้อยู่ ประหยัดกว่าสแกนอีก
ถูกต้อง
<laughs> สั่งตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยคันเร่งอ่ะ
แต่ตอนนี้มันเป็นปั๊มสายอยู่มันก็น่ากินกว่าครับ
แต่ความแรงอะไรเนี่ยมันผมว่าอันนี้มันน่าจะไปกว่า
กำลังดีครับ
อันนี้กำลังดีกว่า
กำลังดีมากครับกำลังดีแบบดีเลย
มากกว่า
เหยียบมาเหยียบมา
520
มา
ตอนนี้ได้กี่กิโลลิตรตอนนี้
ไว สาม สามกว่า
3 กว่าก็ยังได้นะ
ใช่ครับไม่ได้กินมากครับเพราะว่า
มี
เราไม่ได้ควันมันไม่ได้ยังไม่ดำเลยครับไม่ได้ดำไม่อะไรใช่
โอ้โห
ยังควันไม่ดำเลยไม่ได้จูนเยอะไม่ได้ปรับเยอะ
ไหนเทอร์โบฝั่งนู้นดูได้ไหมครับ
ได้ไป
ได้
ไหนเปิดได้ไหม
เทอร์โบเป็นมิตซู
520
เทอร์โบมิตซู
วันนั้นไปเจอรถบ้านอะไรวะ คณายน500แรงม้าคันนั้นแมนไหมคันนั้นโอ้โห
อันนี้พ่อผมก็ทำเองหมดเลย
อันนี้ก็ทำเอง
ใช่ครับพ่อผมก็ทำหมดเลยเครื่อง
ไม่อุดหนุนช่างบ้างเหรอ <laughs> ขับเองทำเองยกเครื่องเอง
ก็
โอ้
สมัยนั้นมันก็ต้องวิจัยแล้วต้องทำเองแหละครับ
โอ้
แล้วพอแล้วพ่อผมก็เชื่อมเอง แต่เน้นใช้งานนะไม่ได้เชื่อม
เทอร์โบนี่เป็นของอะไรฮะเนี่ย
มิตซู T08
มิตซู
ตอนแรกมันเป็น IHI
เดี๋ยวเฮ้ย อันนี้คืออะไร
พัดลมไฮดรอลิก ปั่นอินเตอร์
อ้าวแสดงว่าอินเตอร์ปกติมันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่เอามันร้อนไว้ง่ายตัว
มันระบายไม่ทัน
มันระบายไม่ทันมันน้ำมันระบายไม่ทัน
ใช่
ก็คือให้อินเตอร์นี่คือให้พัดลมแยกเลย
ใช่แยกเลย
แยกเลย
ปั่นดูอากาศมัน
ปั่นเย็นเจี๊ยบ
โอ้โหนี่ฮะเพื่อนอยู่ใต้นี่นะฮะ
เมื่อก่อนสูตรนี้เมื่อก่อนใช้กันเยอะนะเมื่อก่อนใช้เยอะใช้กันเยอะสูตรเนี้ย เพราะว่ามันบังหม้อน้ำเรื่องการระบายความร้อนไม่ช้าแต่ใช้ได้ดีได้ผลกว่า เอา
เอามาอยู่ด้วยกัน
อินเตอร์มาอยู่ด้วยกัน
อ๋อเพราะปกติมันก็อาศัยพัดลมหม้อน้ำเนาะ
มันอยู่ แต่มัน
ใช่
ใช้ตัวนี้เหมือนเป็น
ผ่านยาก
เออ
เราโมเครื่องขึ้นไปเราทำอะไรเพิ่มแล้วมันก็ต้องระบายความร้อนดีขึ้น
ใช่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 มัน500 แล้วก็อันนี้ขึ้น
เพราะตอนแรกมันมีปัญหาเรื่องความร้อนก็เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ก็โอเค ได้ ความร้อนลงเร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ลงเร็ว
ขึ้นเหยียบปุ๊บขึ้นปุ๊บปล่อยปุ๊บ
ปล่อยอย่างลงอย่างขึ้นเขาขึ้นไอ้อานม้าขึ้นไปมันขึ้นพอลงจากอานม้าปุ๊บแป๊บเดียวมันก็ลงเหลือก็ลอย
ลงเลย
อย่างอานม้านี่ขึ้น ปกติเท่าไหร่80ได้ไหม
80ได้80ได้
อุ้ย
80ได้ขึ้นได้จริงคัน
ได้ไหวไหวไหว
นี้ขึ้นได้
อานม้าตรงไอ้อะไรวะ
ไหว
ไอ้กระดานตลาดอะไรไอ้ตรง
เอ
ไหวจริง
อยาวๆอ่ะ
ยาวๆขึ้นได้แค่นี้สบาย
ขึ้นหน้าข้างในสบายแล้วคันนี้ 80สบายเลย
สบาย
80สบาย
สบายจริงๆจริงๆจริง
ใช่สบายจริงๆครับสบายจริงกำลังเครื่องมันเหลือมาก
กำลังเครื่องมันเหลือจริง
โอ้อายเลยว่ะ
จริงจริง
ผมไม่
เพราะพวกฟูนของคนท้ายพ่อไล่ไว้หมดเลย
โอ้โห
ขึ้นได้กำลังเครื่องมันเหลือ
เราเหลือด้วยใช่ไหมครับ
กำลังเครื่องมัน
เหลือเหลือเลยครับ
ใช้ทำปั๊มทำอะไร
ตัวนี้คือเวลาเราสตาร์ทปุ๊บพัดลมก็ทำงานเลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
เหมือนกับหม้อน้ำนี่เลย
น้ำใช่
เหมือนไฮดรอลิกทั่วไป
โหเพื่อนเอาใครมีเครื่อง 6WG อย่าพึ่งแบบน้อยเนื้อต่ำใจว่ามันไม่ดีเนาะเครื่องมันรุ่นเก่าก็จริง
รุ่นเก่า
แต่งหน่อย เทอร์โบ
หาจุดให้เจอ
หาจุดให้เจอหาจุดให้เจอแรงเลยครับ
หาจุดให้เจอ
หาจุดให้เจอแรงเลย
หาจุดให้เจอ
โอ้โหเหลือจริงวันนี้วิ่งพวกกับสแกนเนียวิ่งอะไรได้เลย
อืม
สบายเลยวิ่งกับพวกสแกนเนีย
อ่ะเผื่อใครมี 6WG หัวฉีดไปใช้ 6WF
ใช่ F
เทอร์โบมิตซู
ทีซู
มิซู
อะไรนะ
T08
T08
T08 เอาไปหากันเอานะครับ ใครใช้สูตรนี้อยู่
รุ่นมันส่วนใหญ่จะเป็นโครงปัก
อืม
อันนี้คงดิบ
โคงปัก โคงนี่ไม่ใช่โครงปักโคงนั่นแหละ
คงดิบนะ
ดูท่อดิโอ้ยขอฟังเสียงเครื่องเลยได้ไหมครับ
ได้ครับติดเครื่อง
อ่ะ ขอหน่อยอ่ะสุดท้ายแล้วเพื่อน 520 แรงม้า อันนี้ไม่ได้ของจริงนะ ต้องบอกงี้ อ่ะ ขอฟังเสียงเครื่องของจริงหน่อย โอ้
16 ปี18 ปีเท่ากับลูก
เครื่องยนต์ตัวนี้
ไม่เคยเอาฝาดูดมาทำครับ
แน่นอนแน่นอน
ได้เครื่องดีมากกว่าได้เครื่องเปอร์เซ็นต์เครื่อง
ครับ
แล้ว
มันไม่มีมันไม่ได้
มา
แน่นอนมาก
มันไม่ได้ดังแค่อะไรเงียบ
สุดยอด สุดยอด เสียงมันเอาเรื่องนะ
เสียงดุแล้วก็ไม่ดังด้วย
เออ
ไม่ดังเสียงแน่น
อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นที่เติมน้ำ
อ๋อ ไม่ อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นพวกน่าจะเป็นฟิวอะไร
เออ
นานแล้วเราไม่ได้เติมมาไม่นาน
ยอด
ไม่ค่อยดัง
อีซู 6WG แต่ว่าหัวฉีดเป็น 6WF สุดยอดมากครับเพื่อน โอเค ดับเลยก็ได้ครับ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับที่ให้โอกาสอาร์มบัสซิ่งได้เข้ามาเยี่ยมชม ขึ้นเขาก็ไม่กังวล ทางเรียบก็
ไม่กลัวเลยคันนี้
ไม่ได้หนักใจ
ไม่หนักใจเรื่องแบบว่า เคยขึ้น ป่าตองแต่ผมขึ้นด้านหลังอะขึ้นไปดอยอะไรที่ไปดูอะไรกันนะไปที่ตกดินผมไปขึ้นด้านหลังผมขึ้นผิด ขึ้นทางก็ไม่ขึ้นเราไม่รู้ ขึ้นได้ขึ้นได้
อันนี้เกียร์
อีสุ
เกียร์ก็เกียร์อีสุ
อีสุ345 ที่เขาที่กันแหละที่เป็นแน่
อืม